เอ่อ drag เอ่อ drag racing อะไรอย่างเนี่ย เกมแข่งรถนั่นแหละ นะ มาเริ่มแข่งเลย นี่ก็มีอยู่คนนะ คุยกับผมอยู่ด้วยนะ ก็จะได้ยินเสียงชัดขึ้นนะ โอเค
เหมือนกับ
อืม จริงยิ่งกว่าพะแนงหมูอีก
จะ
โอเค มาเลยครับ เดี๋ยวอีกสองด่านก็จะเจอกับบอสแล้ว เดี๋ยวจะสู้ถึงบอสเลยนะ โอเค กำลังโหลดในการเล่นอยู่ โอเค วิววิววิว นี่ นี่ก็หายกระตุกไปมากเลยนะเนี่ย โอเคครับ หนึ่ง สอง ลุลุลุอืมไป ใส่บูทแล้ว ไปเลย ไปเลย ใส่บูทแล้วก็ไป อย่าตามมานะ อย่าตามมา ยีเดียวชนะแล้ว อย่าตามกูมา เฮ้ย เฮ้ย จะตามทันไหมวะ จะตามทันไหม เย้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 ชิบหายแล้ว จะตามทันไหมวะ ชิบหายแล้ว เร็วเร็วขอสิใช้แล้ว จะตาย เย็ด วิ่งเฉยเลย แม่เสียจิ๋ว
ว่า
ครับ เดี๋ยวมานะ นะ เมื่อกี้ถูกใช้งานแป๊บเดียวเอง <coughs> โอเค มา อัดอยู่เปล่าวะ โอเค เดี๋ยวไปตัดต่อก็ได้นะ เอ้ย พูดอะไรหน่อยดิเหี้ย
อะไรอะ
อัดเกมอยู่ อัดเกมอยู่ เดี๋ยว เขาว่าจะแข่งถึงบอสไปเลยนะ นี่คือสูตรโกงของผมนะ สูตรโกงในการแข่งที่ดีที่สุด เอ้ย จะแพ้ไหมวะ คงแพ้แน่นอนฮะ แพ้ชัวร์เลยฮะ แม่งนำไปเลยแล้ว
กาก
เขาว่าเก็บตังค์หนึ่งแสนซื้อแลมโบกินี่
นี่มัน
มาในเกมมาเป็นแสน แพ้ชัวร์ฮะนำไปโด่งเลย น่าไงว่าแพ้แล้ว เดี๋ยวต้องไปอัปเกรดซะหน่อยนะ อัปเกรด อัปเกรด ไปอัปเกรดซะหน่อยแล้ว เออกลับก่อน เดี๋ยวกูค่อยมาแข่งกับมือใหม่ เดี๋ยวต้องไปอัปเกรดรถก่อน เอ่อ ลงรถ อุ้ย อัปเกรด อัปเกรดนี่เลยบูทต้องอัปเกรด ติดตั้ง ตังพอไหมวะ ไม่พอแล้วไอ้เหี้ย เทอร์โบก็ติดไปหน่อยไหม ไม่มีตังพอ
ต้องเดินของ
โอเค ลองไปแข่งกันอีกรอบหนึ่ง ด้วย
ของได้เปิด
หนึ่งไมล์นะฮะในการแคะ ในการแคะ สู้มันต้องหนึ่งไมล์เลย หนึ่งไมล์ต่อชั่วโมง
ต้นหัว
ไปแล้ว ใส่บูทเต็มที่
ต้นหัวกระเทยหัวกระเทย
ต้องให้เป็นสีเขียวนะถึงจะไปได้ เฮ้ย มันนำมาแล้วว่ะ
หัว หัว
เชฟไก่แล้ว อย่านำมานะเว้ย เชฟไก่แล้ว ทำไมมันเก่งจังเลยวะ โคตรเก่งเงี้ยนำกูไปแล้ว พี่แต่
ไม่ชมตัวเอง
มันเก่งเกินไปแล้วไอ้เหี้ย ไม่แพ้ ข้าแพ้ได้ไง เดี๋ยวไปเก็บตังค์ดีกว่า เดี๋ยวค่อยมาท้าต่อ ปลดล็อกอะไรอะ ปลดล็อกอะไรดีวะ โอ้
ปลดล็อกไก่ย่างมาสักที
คือที่ปลดล็อกไก่ย่างมากิน เดี๋ยว ไปท้าสิงไป
เฮ้ยกดไม่
ไปท้าชิงเก็บเงินดีกว่า แล้วไหนวะ นี่ไงท้าชิงเก็บเงิน เอาเลยประลองฝีมือ
เขาต้องสนุกน่าจะเป็นอะไร
ประลองฝีมือ ไม่ใช่รถเราด้วยนะรถคนอื่นแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่ใช่รถเรานี่หว่า รถเรามันคันสีดำล้อสีเขียว ไม่แพ้ ได้เงินไม่ถึงห้าเอ้ยได้ได้เงินไม่ถึงสองร้อยอ่ะ อันไหนแข่งเราได้เงินเยอะที่สุดวะ ตัวต่อตัวก่อนดีกว่า แข่งดี ใช้โปรแกรมโมบิเซนมันกระตุกยังไงไม่รู้ ไปเลย ตอนกดปุ่มเนี่ยดีสุด เฮ้ยทำไม อย่างน้อยอย่างน้อยเราก็นำนะ นำโด่งเลยนำโด่งเลย ไม่ต้องห่วงอะไรเรานำอยู่แล้ว เย่ได้เงินหนึ่งพัน อย่าหลุดนะ เดี๋ยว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 แป๊บนึงกูแค่ดู อ้ายไอ้สิเอ้ย อืมเข้าเกม ทำไมมันไม่เข้า เข้าดิเฮ้ยเกมอ่ะเข้าเกมดิ ไปเข้าเบราว์เซอร์ เดี๋ยวมาปิดฉาก เอ้ย เดี๋ยวเรามาปิดรายการตรงนี้ดีกว่า อย่าหลุดนะ ถ้าเกิดหลุดนี่กูคิดอะไรวะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวเพียงเท่านี้ไปก่อน คลิปหน้าจะมาต่อนะครับ บ๊ายบาย